เฮ้ยหมี แบะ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ศพแรก
ยังไม่ทันหลุด stun เลยไปซะแล้ว แต่มันจะดีตรงที่เวลาหมดแล้วบางจังหวะแม่ง stun ได้ก็คิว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 แม่งเลยเงี้ย
อ่าใช่ใช่มันมันอย่างที่ผมบอกมันเฮ้ยข้างล่างอีกพี่ โอเค
เอ้รอบนี้พี่ต้องกดพี่ต้องกดโอเค
เราเรานี้พี่ต้องเสื้อรองเท้าเสื้อ เอาขวานเอาขวานพี่เอาเลย โอ้พี่ลืมกดเสื้อเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาคิวคิวคิวพี่เอาให้โดนเอาให้โดนเอาให้โดนขอโอ้ยพี่เสียดายสัส พี่ปูพี่ไหวปะ พี่มีปะเสื้อมีหัวรีเสื้อไหมรีเสื้อมา
อ่ามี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 
รีรีรีเลยเอาโอเคเอาเลยเอาเลยผมสตันผมสตันเอาเลย เอาผมฟาดแล้วพี่เอาให้โดนสักตัวนึง
สวย
เฮียเป็นเป็นแล้วพี่เป็นเรื่องแล้วผมจะตายไปเนี่ยเออพี่คิวมันหน่อยโอเคพี่เหลืออะไรบ้างอะ
ที่เหลืออี
โอเคโอเค ผมตัน
โอ้โหขนาดกดผิดยังตายอ่ะที่ดู
ไอ้เหี้ยพี่ลืมกดพี่เกือบเสียวแล้วไงพี่พี่กดผิดเหี้ยไม่ไม่ตายเกือบเสียวแล้วไงเหี้ย
กลายเป็น เออไอ้เหี้ยกูกูกดไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งมันไอ้เหี้ยติด delay skill อย่างที่บอกไอ้สัตว์เลย
โอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้พี่กดเสื้อทันก็คือมันตายตั้งแต่ตรงนั้นแล้วมันจะไม่เหลือจริงๆเว้ยเหี้ยโอ้โหเกือบเสียวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ทำให้รู้ว่าบิวมันไร้เทียมทานขนาดไหน
ไม่ เห็นไหมบอกแล้วเก่งเล่นได้
โอเค
ไปกลับแล้วพี่ของผมเต็มแล้วแบกไม่ไหวแล้วไป
โซโล่ใน The Mist อ่ะมันก็ฟาร์มได้แหละแต่มันก็นานเหมือนกันผมว่า static มันมันเร็วมาก แบบศูนย์ถึงยี่ห้าเลยได้เร็ว
สวย
Bye, have a great time.
อ่ะ พี่โบ
โอ้โหยาเกาะพี่ก็ล้มมาดิยาเกาะก็ล้มมาดิห้าจุดสาม
กากอก็ ล้มเลย
เออยาเกาะก็ล้มมาดิ ยาเกาะมันก็กันน้ำแข็งไม่อยู่ดิ
เสร็จเรียบร้อยพี่พงษ์ทางเข้าบ้าน
ไอ้ let it go let it go ลืมกินอาหารดีกว่ากูอย่าบอกนะพี่ก็ลืม
เฮ้ย เมื่อกี้อาหารโดยไม่มีอาหารในขนาดนี้น้อง
โอ้โห
นี่มันขนาดไหนวะเนี่ยนี่ต่อให้แล้วนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยต่อให้ไม่มีอาหาร
แต่
โอเคนี่ไงมาละตัวนึง โอเคสบายเปิดเลยพี่สักพักอะไอที่กูเห็นอะสบายแต่ข้างหลังมันอะมี แปดจุดสาม วิ่งมาเหมือนกัน
เคลิกเคลิกเทียแปดว่ะ
พี่เมียมาพี่มาพี่มามา
เฮ้ยเฮ้ยไปไปสี่
เอาเชี่ยเอ้ยหัวน้ำแข็งโอเคไม่เป็นไรพี่ผมบดเบ็ดแล้วดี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 รอรอผมรอบหน้า
สาม โอเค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 
โอเครอผมรอบหน้า พี่บูมสามสองหนึ่งเอาเอาเนเจอร์พี่เอาเอา
โอเค
หูเอาเคิร์ดต่อเลยไหมพี่
ได้
เอาเอาพี่พี่พี่หนีก่อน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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายพี่จะเลือดไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละยัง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 พี่เหลือหัวใช่ปะ
โอเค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  ไป เอ
กดหัวมากดหัว
อโอเคโอเคกดหัวกดหัวโอเค
โอเคใจเย็นใจเย็นรอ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 ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่ สิบ สิบสิบสามวิพี่เมียนติ
ไม่ไม่ไม่ต้องรอติพี่อ่าพี่เดี๋ยวพี่พี่พี่เสื้อแล้วพี่คิวคิวหนึ่งเลยนะโอเคไหม
โอเคโอเค
มาเอาเร็วเลยพี่ แหมไม่เห็นต้องใช้เลยเนี่ย
โอ้โห
ตรงอติอะไรอะ
อะไรเนี่ยอะไรเซตอะไรกูจะจัดเต็มใส่มันเลย
มาแล้วมาแล้ววะมาแล้ววะข้างหน้าวะอันนี้อันนี้ของจริงพี่อันนี้ของจริงดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เทียบแปดเทียบแปดพี่เกียวซิกเกอร์พี่ one shot เหมือนกัน มามาพี่มามามา ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่โดน slow เฮียเดินไม่ออกอุ้ยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว
นิดเดียวนิดเดียวพี่พี่วิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา เฮ้ย
เดินตามไป
โอเคมันตายแล้วตัวหนึ่ง พี่กดมีเสื้อไหมอ่ะตัดละ โอเคไม่เป็นไรพี่มีอะไรอีกบ้าง
มีอันติ มีอันติแต่แต่แต่ไม่มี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 
มีหัวไหม โอเคงั้นต้องรอเสื้อเสื้อเสื้อสำคัญสุดเสื้อสำคัญสุดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอตันให้ตอนวิ่ง
ยี่สิบเก้าวิ
เสื้อนะ มี ulti ใช่ไหม
อืม มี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 
อ่ะงั้นเลย ulti เลย ulti สดๆเนี่ยอ่ะไป แบบไล่สดๆเลยพี่เอาแบบไม่แรงเนี่ยแหละเออเบิร์มันเหลือน้อยเอาแบบแม่งไม่แรงเนี่ยแหละพี่ ไอ้สัตว์
ไม่แรงโอเคพี่ไปเก็บตัว
โอ้โหล้านหนึ่งโอ้โห
ไอ้เหี้ยนั้นแลกกล่องกูไปแล้วมั้ง
กล้องเกิดเปิดได้แล้วเหรอ
เปิดได้แล้วตอนนี้
ตายตรงบันไดอ่ะพี่
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเก้าแสนว่ะ
ตัวนี้ก็ล้านหนึ่งใช่ โอ้โหหกแสน เฮีย ได้จะมาเท่าไหร่เนี่ย
พี่ได้หนึ่งจุดสี่สาม M หนึ่งจุดสี่สาม เอ็ม แล้ว
ผมได้สองจุดเจ็ดละไปกลับ
ไปไปไปรวยแล้วไอ้เหี้ย
ผมเจอในคอลับก็บ่อยสมัยที่แบบคนมันบ้าๆเล่นกันพี่มามามาพี่มามา เอาตัวเนี้ยเนี่ยขวานเนี่ยพี่ โอ้โหอยู่คู่กันอย่างนี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวิ่งพี่แบบพี่พี่วิ่งวิ่งวิ่งก่อนแล้วค่อย skill ทีนึงก็ได้วิ่งก่อนวิ่งก่อนทีนึงเออหันกลับมา skill พี่หันกลับมา skill โอ้โหพี่ถอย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 ชิบหายละเหี้ย
เชี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเลยไม่เป็นไรได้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 เดี๋ยวผมไม่นี่ โอเค เนี่ยเฮียผมเก็บการเตี้ยวพี่มาเล่นต่อมา
ได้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 เออเก็บไปต่อไป
เชี่ย เฮีย
มันได้ยินเสียงอะไร มีคนจริงด้วย
โอเคได้ยินเสียงฟันดาบแล้วใช่ผมก็ได้ยินแล้ว โอ้โหตัวนี้ได้แน่พี่เดี๋ยวตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เห็นปะ ไอ้เฮียมันขึ้นมามันกลับขึ้นมาแล้วพี่มันเห็นเห็นสภาพแล้วบอกกลับขึ้นมาเลยเฮีย อันนี้พี่มีเสื้อใช่ปะแต่ผมยังไม่มี skill ดิ
เสื้อเสื้อพี่
ไอ้เฮียแม่งกลับขึ้นมาเลยเมื่อกี้แม่งบอกกูเห็นสภาพแล้วเออตีมันสะกิดมันพี่สวยสวยสวยเอานะเอานะ
โอเค
โอเคผมไม่มีใบไม่มีเหล็กอ่ะรีหัวมาพี่รีหัวมาแล้วรออีกรอบหนึ่งถ้ามีมีแล้วบอกผมแค่นั้น
โอเคไปเลย โอเคตอนนี้พี่มีรองเท้ามีทุกอย่างละ
โอเค ulti ไม่ต้องก็ได้งั้นพี่ก็เออเดี๋ยวเอาเอาก็ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเดิมอ่ะพี่เสื้อก่อนเพราะรอบนี้พี่ไม่มีอะไร
โอเค
เอาเลยพี่เอาเลยมากดมาเลยกดมาเลย เนี่ย
<laughs> ตายแล้วแม่ เอาเถอะบัน <chuckles> อันนี้เฮียอะไรเนี่ยจะเอาไหมล่ะ โดนมันตี เอาเขาวิ่ง
เอาเอาเอา พี่เอาเอาไอ้เหี้ยเนี่ยเนี่ย
เอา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  <laughs>
Let it go เออดอกคู่พี่พี่ค่าดอกคู่ให้ผมนะ พี่ผมได้มาล้านสามแล้วพี่
โอเคยังเป็นการหาเงินที่ดีจริง
เฮ้ย
ๆมีคน
ไอ้เหี้ยยังถอนทุนอยู่เลยตัด
อ๋อโถเอ้ยชีวิต
เหี้ยมันเอาเอาเอา เอาเอาเลยพี่ มันมากดหัวน้ำแข็งพี่ ไม่กดเหรอ what เอ้ามี มีแต่ไม่กดกูก็เลยไม่ตันก็เห็นไม่กดสักทีอ๋อเฮียแม่งตั้งเป็นคำราม
อ่ะเดี๋ยวกูถอนให้ทุนมึง <laughs>
ถอนส่งไปดิพี่
ส่งวิญญาณมึง
อ้าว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 อย่างนี้เอาอย่างนี้
อะไร สอง
อย่างนี้ แต่มันจะมีมือพี่มันจะหนีได้โอเคผมฟาดอีกรอบโดนเอาไปฮะ โดนไม่ใช่เหรอ
เออ โดนดิ
โดนพี่ยังไม่ได้กดเสื้อใช่ไหมเหลือเสื้อกับหัวใช่ปะ
ไม่ไม่ได้ก่อนไม่ได้ก่อนเหลือเหลือเสื้อกับหัวกูก่อน
เดี๋ยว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 รอรอรองั้นก็เดี๋ยวรอผม stun ใหม่พี่ อ้าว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  เอาเลยพี่ผมจะ stun ถึงแล้วอืมถึงแล้วเอาเลยเนี่ยแค่นี้แหละอืมอืมอืม
โอเค
ไอ้เหี้ยเด็กกูก็เอาเหี้ยกินหมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ เฮ้ยมี เอาขึ้นมาไปแล้ว มือไวนี่ว่ะ โอ้ยเหี้ยนี่ยัง อ่ะและเรียบร้อยอย่างนี้โอ้โหเซ็ต
อ๋อฮะ อ ฮิวไม่ทันหรอก
ไม่ต้องสืบ
ฮิวไม่ทันหรอกกูบอกเลย
มีเสื้อใช่ไหมพี่ผมรอเก็บของไปอ่ะพี่ไปตามมาพี่ ผมรอ ulti พี่แป๊บเดียว
ยี่สิบวิ พวกเฮียข้างหลังบอกกูจะเอาดีไหม
บิงบิงมาเลยก็ได้นะพี่ถ้ามีบิงเออบิงมารอเลยเอามอบนะเอางั้นเอาเลยพี่ลงเลยถ้ามอบก็
อย่า
น้องบอกเอากูไปเร็วๆ
โอ้เฮียชีวิตมึงเก็บ
เอ้ยข้างบนมีอีกพี่เดี๋ยวทำมา
มามามา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะเรียบร้อยแล้วมึงแตกอะอย่างเงี้ย
สาม สองหนึ่งโอเค
มาวิ่งมาเลยพี่วิ่งมาจะถึงแล้ว อ่ะพี่มา เบะเบะเบะแล้วเบะไปเข้าไปดิ
อืม
มันหมด passion ในการมีชีวิตอยู่แล้วเยี่ย
<laughs> ชีวิตอะนะ เฮียแล้ววิ่งหนีไปไหนแล้วไอ้ห่านึกว่าโยโร่
อุ้ยไอพวกนี้เพิ่งเข้ามาอุ้ย อยากเล่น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 เปล่าอยากเล่นเปล่าอยากเล่นเปล่า
เล่นเปล่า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 
เล่นเปล่าเล่นเปล่าลงไม่ยังเลยเหี้ยจะไหม เล่นเปล่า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  เปล่าเล่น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 เปล่า พี่พี่พี่เอาแม่งเลยพี่ เจ็บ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  พี่บิงออกนะถ้าไม่ไหวผมยืนเก็บของให้
โอเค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 
พี่พี่ยังเหลือเสื้ออยู่ใช่ไหม
พี่ยังเหลือเสื้ออยู่
โอเคมาทางผมโอเครอรอดีมาวิ่งตามมาพี่วิ่งตามมามันมีไป
โอเคโอเค
รองเท้าพี่กี่วิอ่ะ
รองเท้าพี่สิบเจ็ดวิ
โอเคไม่ไม่ไม่ต้องรองเท้าพี่พี่บิงมานะ
พี่มี โอเคเดี๋ยวพี่วิ่งไปหานะ
ได้ได้ เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยเอามาเสื้อคำๆหน่อยพี่อืม อืมอืมอืมโอเคพี่เหลือหัวรีใช่ไหม
อ่าพี่เหลือหัวเรียพี่รีรอเลย
กดกดมาเลยเออกดมาเลยกดมาเลย
เห็นรอบนี้พี่เมนติละ
โอเค
พี่เป็นรองเท้าด้วย
อืมโอ้ไม่โดนเฮ้ย รอไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างแม่ง โอเค เดี๋ยวผม skill อ่าที่ skill หนึ่งเฉยๆก็ได้เดี๋ยวผมไม่นี่ให้เออ
อืมอืม
เอาให้โดนพี่เอาให้โดนพี่อีกเม็ดนึง
อืม
เออโอ้โอเคเสื้อไม่เป็นไรผมฟาดตอนเสื้อหมด
จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยจี้กูเอง
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุยบาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอายของนักดาบ
โอเค
โหพี่ไอตัวเมื่อกี้ห้าจุดสามทั้งตัวพี่ แตกทุกชิ้นเลยแต่รองเท้า
อืม โอ้โหเหี้ย
เฮ้ยเจอ โอ้หมัดว่ะหมัด one shot ว่ะมาคู่กับ บัตรเลเทอร์ว่ะพี่ โอเคเอาถ้าเอาหมัดก่อนบัตรเลเทอร์ไม่มีอะไรแต่เรามานาพี่ก่อนพี่มีผ้าคลุมนะ
โอเค เอยพี่มีประคุม
เรามานาพี่ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวผมเช็ค skill มันก่อนนะ อยู่อยู่ตรงนี้ไว้นะพี่อย่าออกไปทางขอบเนี่ยเดี๋ยวพี่พี่ไล่ skill over the wall ได้นะให้ผมออกไปคนเดียวหรือจะพี่จะออกมาด้วยก็ได้ เออพี่เอาเอาบัตรเนี่ยแหละผมเปลี่ยนใจแล้วพี่เนี่ยเนี่ย โอ้โหเฮียพี่โดนต่อบิงบิงบิงพี่มีบิงปะบิงออกก่อนบิงออกก่อนเออโอเคสวยสวยบัตรตายแล้ว รอรออย่าเพิ่งมาพี่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายยายายาพี่ชิบหายแล้ว โอเคพี่ผมกดไปให้ให้ผมแท็กไป
พี่พี่อยู่พี่พี่อยู่โอเค สามารถเล่นได้พี่มีหัว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไม่เอายังไม่เอายังไม่เอา
โอเคโอเคสิบวิมีอันติ
แต่แล้วพี่เสียเสื้อไปแล้วเหรอ
พี่ยังไม่ได้เสียเสื้อทีพี่มีเสื้อมีทุกอย่างเลย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเครอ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 ก่อนรอก่อนมันมันจะต่อยพี่มันจะต่อยพี่
ยกเว้นผ้าคลุม สาม สอง
รอก่อนรอก่อนมันจะต่อยพี่เดี๋ยวรอผมใบมันก่อน เอาพี่เอาเอา ดอกไม้อะไรดอกไม้อะไรดอกไม้ก็ไม่ช่วยมึงหรอก
เชี่ยยังเอาเรื่อง
เฮ้ยต้องใจเย็นต้องใจเย็นอย่างเงี้ยเราเราเรารีบเลยเราไปพี่ร้านเจ็ดแล้วเหี้ยก่อนเลย
โอ้โหเชี่ย